ชานชาลาที่2ท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาที่2ฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานีหลังใหม่หรือเดินข้ามไปมาตรงบริเวณทางเดิมข้ามชั่วคราวโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ อีกสักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านในชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่2ท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาที่2ฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานีหลังใหม่หรือเดินข้ามไปมาตรงบริเวณทางเดิมข้ามชั่วคราวโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานี Banpong ในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 170